วันนี้มาพบกับเล่มนี้เนาะFootnotes in Gaza ก็เขียนโดย Joe Sacco ผมเคยมีรีวิว หนังสือของ Joe Sacco ไปแล้วรอบที่แล้วนะครับ ก็คือปาเลสไตน์เนาะ แล้วก็เล่มนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น เกี่ยวกับความขัดแย้งของอิสราเอลกับปาเลสไตน์เหมือนกันนะครับ เป็นอีกเล่มหนึ่ง ซึ่ง เล่มเนี้ยใหญ่ จริงๆ ใหญ่แล้วก็หนักพอๆกับปาเลสไตน์เลย แต่ว่าจำนวนหน้าเนี่ยเยอะกว่านะครับ ประมาณโอ้โห400 หน้าเนี่ยถ้ารวม บทสัมภาษณ์ท้ายเล่มเข้าไปด้วยเนาะ ปาเลสไตน์จะสั้นกว่านะครับ ปาเลสไตน์เล่มเล็กกว่าประมาณ 300 กว่าหน้า ก็ ถือว่า เล่มใหญ่อ่านคุ้ม ดูจากหน้าปกเนี่ยเราก็จะเห็นว่านี่ Joe Sacco นะครับ แล้วก็ผู้เขียนปาเลสไตน์กับอีกเล่มหนึ่งนี่ก็คือผลงานที่โด่งดังของเขาอีกเล่มหนึ่งเนาะ Safe Area Gorazde อันนี้จะเกี่ยวกับสงครามบอสเนีย ก็เป็นสงครามที่ผมว่าคน รู้จักเรื่องราวน้อยกว่า อิสราเอลกับปาเลสไตน์อีกนะครับ เล่มนี้ผมก็ยังไม่เคยอ่าน แต่ก็ได้ข่าวว่าดีเหมือนกันเนาะ ถ้ามีโอกาสก็ จะซื้อแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับ มาที่เล่มนี้ Footnotes in Gaza ก็เป็นเล่มที่ออกมาหลังจากปาเลสไตน์หลายปีเนาะ เล่มนี้เนี่ยออกตามหลังปาเลสไตน์ผมคิดว่าน่าจะหลายสิบปีเลย ก็ ลายส่งลายเส้นอะไรเหมือนเดิมหมดนะครับ เรื่องของ การวาดการ์ตูนของ Joe Sacco เนี่ยเขาก็คงคุณภาพไว้ ได้ดี นะครับ เล่มนี้เกี่ยวกับอะไรเนาะเล่าให้ฟังก่อนก็คือ บริบทเล่มนี้มันจะเจาะไปที่เหตุการณ์ ดูจากท้ายเล่มก็ได้เขามีเขียนเรื่องย่อไว้ มันจะเจาะไปที่เหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่เขาเคยได้ยินจากการลงพื้นที่ไป สัมภาษณ์ชาวปาเลสไตน์เพื่อเอามาเขียนหนังสือเล่มแรกของเขาปาเลสไตน์เนาะ ซึ่งขณะที่เขาลงไป ลงพื้นที่เนี่ยเขาก็ได้ยินเรื่องของ เหตุสังหารหมู่นะครับ เมื่อปี 1956 ซึ่งนานมากๆแล้ว เป็นเหตุการณ์ที่มีคนเฒ่าคนแก่ของปาเลสไตน์เนี่ย พูดถึงเหตุการณ์นี้บ่อยมาก ซึ่งเขาหาข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ไม่ค่อยได้นะครับ มันไม่มีบทบันทึกหรือ record ที่เป็นภาษาอังกฤษ เยอะเท่าไหร่เลยนะครับ คือมันหาไม่มีข้อมูลเหล่านี้ มีแต่รายงานไม่กี่หน้าจากองค์การสหประชาชาติ เขาก็เลยเกิดสนใจ ไอ้เรื่องเล่านี้ขึ้นมาว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นในปี 1956 นะครับ ที่เมืองชื่อ คานยูนิสกับราฟา นะมันเป็น2เมืองที่อยู่ในฉนวน Gaza นะครับ อยู่ทางบริเวณทางใต้ ก็เป็น2เมืองที่เกิดเหตุการณ์สังหารหมู่นี่แหละ ที่เขาเล่ากัน นะครับ อย่าง ดูจากคำโปรยของปกหลังเนี่ย มันก็จะเขียนว่าเป็นเหตุการณ์ที่ถูกฝังลืมเนาะ แล้วก็เป็น bloody incident ด้วยก็คือเป็นเหตุการณ์นองเลือดนะครับทำให้ชาวปาเลสไตน์เนี่ย 111 คนเสียชีวิตนะครับ โดนยิงโดย ทหารอิสราเอล เนาะ เนี่ยก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นเขาก็อยากรู้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นก็เลยลงพื้นที่เพื่อไปสัมภาษณ์ชาวปาเลสไตน์ เอามาเขียนเล่มนี้จากคำบอกเล่าโดยตรง ทีนี้ เล่มนี้ครับมันจะแบ่งออกเป็น2 part มันจะไม่เหมือนปาเลสไตน์ที่แบ่งเป็น9 chapter นะครับอันนี้มันจะแบ่งเป็นแค่2 part หลักๆเลย part แรกคือ คานยูนิสเกิดอะไรขึ้น นะครับส่วนอีก part หนึ่งเนี่ยมันจะเป็น part ที่เป็นราฟาละเกิดอะไรขึ้นที่เมืองราฟาบ้าง นี่เป็น part ราฟานะครับแต่จริงๆ part ราฟายาวกว่า โอ้น่าจะ เท่าตัวเลยเนาะ เนี่ยครับคานยูนิสจะสั้นกว่า เล่มนี้มันตั้งแต่ชื่อหนังสือเลยมันมี กิมมิกนิดนึงนะครับ Footnotes เนี่ยแปลว่าเชิงอรรถ เนาะFootnotes in Gaza นะครับก็จริงๆแล้วมันเปรียบเสมือนเชิงอรรถอะจริงๆแล้ว ไม่ได้มีความสำคัญ มากนะครับก็เลยถูกย้ายไปอยู่ ท้ายเล่มของหนังสือนะหนังสือแทบทุกเล่มมันก็จะมีเชิงอรรถ อธิบายเพิ่มเติมอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่สำคัญพอที่จะอยู่ในเนื้อหาหลักของหนังสือ ทีนี้มันก็เปรียบเสมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในคานยูนิสหรือราฟาที่เป็นเหตุการณ์ที่จริงๆแล้วมันควรจะโด่งดังมากกว่านี้นะเพราะว่ามันคือการสังหารหมู่ แต่ว่าเฮ้ยมันทำไมมันไม่มีใครพูดถึงเลยในสื่อหรือในประวัติศาสตร์หลักมันหาข้อมูลยากมากจนเขาอ่ะต้องลงพื้นที่ไปเองครับสำหรับ Joe Sacco เนี่ย เพื่อคือเขาอยากรู้ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาอยากจะ ไปรวบรวมเหตุการณ์เหล่านี้แล้วก็มาบอกให้ชาวโลกได้รับรู้นะครับเหตุการณ์ที่มันไม่ควรถูกลืมแหละ มันก็จะเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆว่าเนี่ยเชิงอรรถอะไร เอามาทำเป็นหนังสือได้ทั้งเล่มเลยก็จะเป็นเหมือน ชื่อหนังสือที่มีกิมมิคนะผมชอบมากนะครับ ก็ดูจากหน้าปกก็ แหมเราก็เห็นแล้วเนี่ยน่าจะเป็น ชาวปาเลสไตน์ครับ เดินไปทางเดียวกันเนอะแล้วก็หันหลังให้ ก็เป็นทหารอิสราเอลแหละครับก็น่าจะถือปืน จ่ออยู่ก็คือให้ยกมือก็เดินไปตามคำสั่ง นี่ก็จะเห็น ว่าเฮ้ยเมืองคานยูนิสที่เป็น Location ของเรื่องราวนี้อยู่ที่ไหนอ่ะอันนี้จะเป็นฉนวน Gaza นะครับ อันนี้เขาขยายให้ดูเนาะ ฉนวน Gaza จริงๆแล้ว ถ้าดูแผนที่หลักเนี่ยมันก็จะแค่นี้เอง นะครับ แต่นี้ขยายมาละก็จะเห็นว่าคานยูนิสกับราฟาเป็นเมืองติดกัน เป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ยแหละ อยู่ทาง ใต้ของฉนวน Gaza นะครับ ก็คือใกล้ๆมาทางอียิปต์ นะแล้วก็จะเห็นว่า เล่มนี้ จะค่อนข้างรุนแรงนะเพราะว่า มันเป็นเหตุการณ์สังหารหมู่ นี่ดูลายเส้นสวยมาก นะครับมันเป็นเหตุการณ์สังหารหมู่ เพราะงั้นมันก็จะมีซีนที่ มีความรุนแรงเนี่ยมี มีดมีเนี่ยยิงปืนนะครับมีเนี่ย การฆ่าฟันระเบิดนู่นนี่นั่น Footnote in Gaza เนี่ยมันจะมีความลำบากนิดนึงสำหรับ Joe Sacco นะครับในการลงพื้นที่อ่ะ เพราะว่าสิ่งที่เขาอยากจะสัมภาษณ์เนี่ยมันไม่เหมือนกับปาเลสไตน์แล้วปาเลสไตน์นี่ก็คือสัมภาษณ์ใครก็ได้เขาก็เล่าให้ฟังหมดถึงเหตุการณ์ที่เขาเจอมา ซึ่งมันสดๆร้อนๆนะครับ แต่เล่มนี้ เขาจะลงไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 1956 และณเวลาที่เขาลงไปเนี่ย มันเป็นปี 2000 เป็นยุค20th century ละ คนที่จะเล่าถึงเหตุการณ์นั้นได้อะมันก็คือคนแก่ ที่แก่มากแล้วครับ แล้วก็เล่าย้อนอดีตไปว่าตอนเด็กๆ ตอนที่1ปี 1956อ่ะที่เขาเป็นเด็กอยู่อ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะเพราะงั้นแน่นอนความทรงจำของเด็ก นะครับพอโตขึ้นมา มันก็จะจำได้ไม่ถึงกับฝังแน่นนะนึกออกไหมมันไม่เหมือนเราผู้ใหญ่แบบสมมติเราอายุ 16 17วัยรุ่นหน่อยแล้วอย่างเงี้ยแล้วตอน อายุ 60อ่ะเรามาเล่าย้อนกลับไปเราอาจจะจำได้ค่อนข้างดีนะเพราะว่าตอนนั้นเราโตแล้ว15 16อ่ะแต่บางคนเนี่ย เขาตอนนั้นเขาเพิ่งอายุ 5-6 ขวบเนี่ยก็คงจำอะไรไม่ได้มาก นะครับเพราะงั้นการตามหาผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นั้นเนี่ย ซึ่งปัจจุบันเป็นผู้เฒ่าไปแล้วเนี่ยมันก็ ค่อนข้างที่จะเจอกับบางคนที่เขาจำไม่ค่อยได้ครับเขาเล่าไปเล่ามาบางทีเขาจะแบบ เอ๊ะหรือว่ามันไม่ได้เกิดแบบนั้นขึ้นนะหรือบางทีเขาก็เล่าวกไปวนมา มันขัดแย้งกันเองอะไรเงี้ยก็จะเป็นอะไรที่เขาต้องเจอนะสำหรับ Joe Sacco ก็เลยต้องเขียนอย่างระมัดระวังนิดนึง ทีนี้ถามว่าเล่มนี้ต่างกับปาเลสไตน์ไหมจริงๆก็โทนการเขียนเชิงการเขียนไม่ต่าง เขาก็เอาเรื่องราวที่ชาวปาเลสไตน์เล่า มาเขียนต่อเนี่ยแหละ แต่เล่มนี้ก็จะมีการ มีปืน มีการฆ่าฟันเยอะหน่อย นะครับ ลายเส้นสวยงามเหมือนเดิม เล่มนี้ผมว่าเล่าเรื่องดีขึ้น เนอะดีกว่าปาเลสไตน์ปาเลสไตน์มันค่อนข้างจะ เหมือน ไม่ค่อยต่อกันเป็นเส้นเท่าไหร่มันก็จะค่อนข้าง random เนอะเดี๋ยวตัดซีนไปตัดซีนมาอะไรเงี้ยเล่มนี้ค่อนข้างพัฒนาขึ้น นะครับ เรื่องของการจัดหน้าเรื่องของการทำให้ผู้อ่านไหลตามได้ง่ายกว่า ปาเลสไตน์ผมรู้สึกว่าอ่านง่ายกว่า เล่มนี้ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ภาคต่อของปาเลสไตน์เนาะ มันเป็นส่วนที่ เจาะลึกคนละเหตุการณ์กัน เล่มนี้ก็จะโฟกัสไปที่คานยูนิสกับราฟาเลย ซึ่งสื่อหลักๆอ่ะเขาไม่ค่อยเล่าหรอกเล่มนี้ผมว่า ถ้าไม่มีใครเคยอ่านเล่มนี้นะแทบจะไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นที่สองเมืองนี้ เพราะอย่างที่บอกว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยมันไม่มีบันทึกไว้อย่างเป็นลายลักษณ์อักษรที่แบบหาอ่านได้ในภาษาอังกฤษณตอนนั้นนะแต่ปัจจุบันก็คงมีแล้วแหละเพราะหนังสือเล่มนี้ออกไปมันก็ต้องมีการ ไปขุดคุยหาว่าเกิดอะไรขึ้น เนี่ยลายเส้นสวยมากเลย เผลอๆจะอัปเกรดจากปาเลสไตน์ซะอีกนะครับ ถ้าให้เปรียบเทียบกับปาเลสไตน์ก็ เล่มนั้นเนี่ยน่าจะเป็นเสียงของปัจจุบันเนาะแต่ Footnotes เนี่ยเป็นต้นกำเนิดของบาดแผล เล่มนี้ต้องบอกว่ามันมี สิ่งหนึ่งที่ น่าสะเทือนใจก็คือ มันจะมี ผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขา ปัจจุบันเนี่ยเขาเป็น หนึ่งในผู้นำของกลุ่มฮามาสซึ่งเป็นกลุ่มหัวรุนแรง นะครับของฝั่งปาเลสไตน์เนาะ เขาเคยเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่เกิดใน คานยูนิสกับราฟาเนี่ยแหละที่ทำให้รู้สึกพ่อของเขาจะเสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บในเหตุการณ์เนี่ยมันทำให้เขาแค้น ฝังใจอะครับว่าเฮ้ยทำไม กองกำลังอิสราเอลมาทำกับครอบครัวของเขาแบบนี้ เขาก็เลย เนี่ยพัฒนาไปเป็น กลุ่มหัวรุนแรงแล้วก็ไปเอาคืนนะพูดง่ายๆมันก็เป็นบาดแผลที่ เป็นต้นกำเนิดเนาะสิ่งที่คุณทำไว้กับใครบางคนเนี่ย บางทีเขาไม่ได้ลืมนะครับเขาก็รอวันแก้แค้นอยู่เนี่ยมันทำให้สงครามครั้งนี้ไม่จบไม่สิ้นเพราะว่า มันมีรากเหง้ามาจากอดีตตั้งแต่ไหนแต่ไรละ นะมันก็ฝังแน่นเป็นรากลึก นะครับ เล่มนี้ก็ผมว่า น่าจะตอบโจทย์ของโจแซคโก้ผู้เขียนนะเพราะว่าเขาได้เล่าเรื่องของผู้ที่ถูกสังหารที่มันไม่มีใครเล่า ถ้าเขาไม่บันทึกเสียงของพยานไว้ ในรูปแบบการ์ตูนเล่มนี้คนรุ่นต่อไปจะไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับมันคือบันทึกประวัติศาสตร์ที่ ยอดเยี่ยมเล่มนี้ ก็ถ้าคุณอ่านปาเลสไตน์มาก่อนแล้วชอบ ผมคิดว่าเล่มนี้ก็ ควรจะอ่านต่อนะ คิดว่าสนุกไม่แพ้กันเลย ก็วันนี้ประมาณนี้สำหรับ Footnotes in Gaza เนาะยังไงถ้าชอบเรื่องราวของนิยายภาพฝั่งของตะวันตก ผมก็จะนำมาเสนอมาเล่าให้ฟังอีกเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ยังไงถ้าชอบก็ เป็นกำลังใจให้ด้วย วันนี้ขอบคุณครับ